สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องกล้อง APS-C ตัวใหม่ของทาง Sony นั่นก็คือตัว Sony A6700 นั่นเองครับซึ่งก็คือตัวนี้ นะครับก็ 4 ปีแล้วครับ หลังจากที่ตัว A6600 ได้เปิดตัวไป นะครับตอนนี้ Sony ก็เปิดตัว APS-C ตัวใหม่ออกมาแล้ว เป็นตัว A6700 อัปเดตขึ้นมากๆ พัฒนาขึ้นมากๆในหลาย ๆ ด้านเลย นะครับวันนี้จะเป็นคลิปมาชวนคุยเรื่อง First Touch ของตัว A6700 ตัวนี้ว่ามีอะไรยังไงบ้าง ยังไม่ลงลึก detail นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันในเรื่องของตัวคำถามอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เอา first touch ก่อน เอาสิ่งที่เห็นง่ายๆของตัว A6700 ตัวนี้ก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยที่เห็นคือตัว grip นะครับ จับถนัดมากกว่าตัว A7 Mark III ที่ผมมีซะอีกนะครับ ความรู้สึกเลยอะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมมันเข้ามือดีมากๆนะครับ ขนาดใหญ่อวบอูมนะครับแล้วก็จับเต็มมือมากๆ กดถ่ายรูปตรงนี้ได้ ปรับ dial ข้างหลังก็ได้เหมือนกัน อันนี้ทำมาดีการบ้านข้อนี้ดีมากๆครับ เยี่ยมเลย ต่อมาครับเรื่องตัวปุ่มเปลี่ยนโหมด เห็นกันไหมครับตรงนี้ นะครับ มันเป็นลักษณะนี้ก็คือ dial ซ้ายขวา นะครับสำหรับการเปลี่ยนโหมดแบบนี้ ผมว่ามันดีมากๆนะครับ เพราะว่าบางตัวกล้องบางตัวการปุ่มเปลี่ยนโหมดเนี่ยจะเป็นปุ่มกดแล้วให้โหมดมันสลับไปเรื่อยๆ บางครั้งมันเสียเวลานะครับ อันนี้เราสามารถสลับซ้ายขวาได้เลย อยู่วิดีโอไปภาพนิ่งก็ได้ อยู่วิดีโอนะครับไป S&Q ก็ได้ อันนี้มันก็ค่อนข้างสะดวก อันนี้ชอบเลยครับแบบนี้ นะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้กล้องมันเป็นกึ่งกึ่งไฮบริดกันหมดแล้วนะครับ ภาพนิ่งก็ต้องได้ วิดีโอก็ต้องได้ เพราะฉะนั้นการทำงานการใช้งาน มีสวิตช์มาแบบนี้มันสะดวกมากๆเลยครับ ตัวนี้ชอบชอบชอบ นะครับ อันนี้เราก็อยู่ตรงนิ้วโป้งตรงนี้ปรับง่ายเลยทีเดียว นะฮะ เห็นไหม อันนี้ดีนะครับชอบ รวมถึงตัวปุ่มตัวนี้ที่เปลี่ยนโหมดการถ่ายภาพนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ก็ปรับไม่ยากเลยครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะ ปรับง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น dial หลัง นะครับ แล้วก็สิ่งที่มีมาอันนี้นะครับ ที่ดีอีกอย่างนึงคือตัว dial ด้านหน้าเห็นไหมครับ เห็นไหมตัวนี้คือตัว dial ด้านหน้า นะครับ อันนี้ดีมากๆสำหรับเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะครับ ที่ชอบถ่ายรูปนะครับด้วยโหมด M การที่เราใช้โหมด M เราต้องปรับค่ารูรับแสง แล้วก็ตั้งค่า Speed Shutter เพราะฉะนั้นถ้ามี dial 2ตัวหน้าหลังแบบนี้ นะครับ อันนี้หลัง อันนี้หน้า มันสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดีของตัว Sony A6700 ตัวนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็นี่เลยครับ จอพับได้ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ครับ ที่ส่งเจ้า Sony A6700 ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองทำรีวิวในครั้งนี้นะครับ ท่านเพื่อนหาอุปกรณ์หรือว่าหาไอเดียการซื้ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นขาตั้งเป็นเลนส์เป็นไมค์เป็นโดรนเป็น action cam เป็นไฟเป็นอะไรก็ลองแวะเข้าไปสอบถามได้ครับ ทั้ง 9 สาขา แล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหรือถ้าไม่สะดวกเข้าไปที่สาขาก็ลองเข้าไปที่ www.zoomcamera.net นะครับแล้วก็ด้านข้างอย่าลืมนะครับนี่โค้ดส่วนลดกดใช้กันด้วยก่อนซื้อของนะครับ อันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ เรามาต่อกันที่จอ เนาะปัจจุบันนี้นะครับกล้อง vlog กล้องเซลฟี่มันต้องมีจอพับได้แบบนี้แล้วครับ อันนี้สะดวกมากๆถ่ายตัวเองแบบนี้เลยก็เห็นได้นะครับปัดขึ้นปัดลงได้หมดเลยตัวนี้กล้องกับ จอ flip แบบนี้มันสะดวกมากๆ จากใจคนที่ใช้ A7 Mark III นะครับจอมัน flip แบบนี้ไม่ได้เนี่ยมันอึดอัดมากๆครับเวลาจะใช้งานก็จะต้องต่อผ่านมือถือครับออกมาดูแบบนี้จะได้เห็นมุมมองตัวเอง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของกล้องตัวนี้เลยทีเดียวครับจากตัวเก่าที่มันได้แค่ทิวขึ้นทิวลงเท่านั้นเองนะครับตัวนี้จอมาเต็มดีมากๆครับนะครับแล้วก็ต่อมาครับอีกหนึ่งข้อดีของกล้องตัวนี้ เพื่อนๆเห็นรูใส่ขาตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับช่องเปิดแบตอยู่ตรงนี้นะครับช่องเสียบเมมอยู่ตรงนี้ นะครับ มันจะไม่เกะกะไม่ขวางกันเลย เนาะเพื่อนๆใส่ขาตั้งอยู่เพื่อนๆเปิดช่องตรงนี้เอาแบตออกมาเปลี่ยนแบตได้ด้วย นะครับที่สำคัญแหมซูมตะโกนตัวเริ่มเลย นะครับสติ๊กเกอร์สวยนะครับแบตเป็นตัว FZ100 เป็นตัวใหญ่นะครับเหมือนตัวรุ่นพี่เลยอันเนี้ย มี2ก้อนผมว่าใช้ได้ทั้งวันครับสบายๆ เนาะอยู่ยาว นะครับอันนี้เป็นหนึ่งข้อดีนะครับแล้วก็ด้านในนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมา บางคนเวลาถ่ายมาถ่ายเป็น Log ถ่ายเป็น HLG มาไปเข้าโปรแกรมไปใส่ LUT เพิ่มนะครับอันนี้ไม่ต้องครับสำหรับใครที่อยากเร็วกว่านั้นใส่ LUT เข้าไปในกล้องเลยครับแล้วเวลากดใช้งานนะครับก็กดใส่ LUT เข้าไปเลยเนาะตอนถ่ายภาพมันน่าจะมีอยู่ 3-4 ช่องสล็อตให้เราใส่ LUT เข้าไปได้ในตัวโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์สีลองกดเข้าไปดูกันได้ตรงนั้นนะครับแล้วก็เท่าที่ลองใช้งานมา มีความรู้สึกว่าโฟกัสดีมากๆจิกมากๆเลย นะครับมีโฟกัสทั้งหมด 795 จุดครอบคลุมประมาณ 93% นะครับซึ่งถามว่าเอาไปทำอะไรขนาดนั้น นะครับด้วยโฟกัสของ Sony ตัวนี้ใช้ AI Engine เข้ามาช่วยด้วยนะครับใช้ processor ตัวใหม่เป็น BIONZ XR นะเพราะฉะนั้นความเร็วความจิกมันดีขึ้นมากๆนะครับกลับมานิดนึงว่า 795 จุดเอาไปทำอะไรครอบคลุม 93% ขนาดนั้นนะครับโดยปกติเราคงไม่ถ่ายรูปเอา subject วางไว้มุมมากหรอกครับ แต่เวลาเราถ่ายกีฬาถ่ายภาพเคลื่อนไหวถ่ายลูกวิ่งถ่ายอะไรก็ตามที่มันเคลื่อนไหวนะครับบางครั้งเราต้องแพนกล้องตาม แต่ถ้าเราตามไม่ทันหรือมีอาการสะดุดกระตุกนะครับแล้ว subject เผลอไปตกอยู่ตรงขอบภาพถ้าโฟกัสไม่ดีหรือโฟกัสไม่ครอบคลุมมันหลุด เราต้องมากดจับโฟกัสใหม่ทำให้เสียจังหวะ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันว่าทำไมต้องครอบคลุมเยอะนะครับกว่า 93% หรือ 795 จุดนั่นเอง ทีนี้มาถึงข้อสังเกตนิดนึงว่าสิ่งที่มันหายไปหรืออยากให้เป็นข้อสังเกตครับข้อแรกเลยคือตัวนี้ นะครับปุ่ม C1 มันมาอยู่ตรงขอบตรงนี้มันกดยากแล้วก็มันค่อนข้างเล็กอันนี้ก็ต้องลองเลือกปรับตั้งกันดูนะครับว่าจะยังไงบ้างสำหรับปุ่มตัวนี้เนาะแล้วก็2นะครับตัว กรอบแดงตอนถ่ายวิดีโอ ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดถ่ายวิดีโอ ตอนนี้ไม่ได้ใส่การ์ดไว้ ใส่การ์ดเข้ามานะครับตัวนี้การ์ดเข้ามาแล้วเดี๋ยวกดให้ดูกดถ่ายวิดีโอแล้วมันขึ้นแค่ Rec สีแดงแค่นี้ REC นะครับแต่ไม่มีกรอบสีแดงขึ้นเหมือนตัว CV1 Mark II หรือ ZV-E1 ที่มันมีกรอบแดงให้เราเห็นชัดๆตอนถ่ายวิดีโอ นะครับอันนี้ก็ต้องสังเกตกันนิดนึงเนาะว่ามันหายไปนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมาครับอีกนิดนึง ปุ่มถ่ายวิดีโอ มีความรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้นะครับว่ากล้องตัวนี้จริงๆไม่ได้ทำมาให้โดดเด่นมากๆหรือเน้นมากๆด้านงานวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นความใหญ่จะอยู่ที่ปุ่มชัตเตอร์ตัวนี้ นะครับอันนี้ผมเข้าใจเอาเองนะเพราะว่าถ้าดูจากบางตัวนะครับอย่าง Sony ZV-1 Mark II หรือ ZV-E1 พวกนี้ครับปุ่มที่เป็นปุ่มวิดีโอตัวนี้มันจะค่อนข้างใหญ่ นะครับเหมือนเป็นการบอกไกลๆว่ากล้องตัวนี้เป็นไฮบริดหรือว่าเน้นวิดีโอด้วย เนาะอันนี้ก็เข้าใจได้ นะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Sony A6700 ตัวนี้ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย